ได้ข้าวปุ้นบ่ครับ ดีใจบ่ครับ ดีใจหลายบ่ครับ ได้ข้าวปุ้นครับ <laughs> ไหนข้าวปุ้นอยู่ไหน เออโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยแน่ได้ข้าวปุ้นแล้ว ดีใจได้เงิน200บ่ จ้า สวัสดีปีใหม่จ้า นั่นของแท้ครับนี่งานที่แท้จริง <laughs> โตโต เออ
อันนี้มันเหี่ยว
เย้
โอ้ยดาราสาวท่านหนึ่ง
เซเลบ เซเลบ นะ <laughs> วันเกิดครับวันเกิด <laughs> แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
ยาน
<laughs> อ่า แซ่บสุดยอดสุดยอด เจ้าภาพครับพี่น้องเจ้าภาพ ฉลองวันเกิดในวันนี้ครับงานวันเกิดเจตายนะครับวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการ <laughs>
เบิดหมู่บ้านเบิ่งสามหลัง
เบิดหมู่บ้านเลยบ่
หันไปเบิ่งที่ทั้งฝุ่นกับที่ทั้ง
อ๋อบ่ธรรมดานะครับนี่พี่น้องมาร่วม งานวันเกิดเจตาย เจใหญ่นะครับ มาจากกรุงเทพ นั่งเครื่องบินมานะครับเมื่อนเพิ่นจินั่งเครื่องบินกลับ <laughs> บ่ธรรมดา ว่า สุดยอด